วันนี้ จะมาทำใบงานเกี่ยวกับ การคัดลายมือ ใบงานคัดลายมือชื่อของตัวเองนะ เราก็เข้าไปที่ค้นหานี้นะคะ แล้วเราก็พิมพ์คำว่ากระดาษ แล้วก็ คลิก เราก็เลือกกระดาษที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ เลือกตัวนี้นะคะ ปรับแต่งเทมเพลตนี้ เสร็จแล้วก็จะมาหน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปตรงตัว T เนี่ยค่ะ ตรงข้อความ แล้วก็เราพิมพ์หัวเรื่องได้เลยว่า ใบงาน คัดลายมือ แล้วก็ ขยับลากขึ้นไปด้านบนได้เลย อาจจะเอาเป็นตัวเล็กก็ลดลงได้ ก็ขยับขึ้นไป มาทีนี้เรา จะพิมพ์ชื่อ ของเด็กลงไปแล้วก็เพิ่มตรงหัวข้อย่อยนี้เลย เราจะพิมพ์ชื่อว่าเด็กชาย ยินดี นามสกุล สี สดใส สมมตินะ แล้วเราก็ ไปค้นหา ตัวหนังสือ ค้นหาตัวหนังสือ ฟอนต์ที่เรา ต้องการแล้วก็ คัดลายมือ เดี๋ยวคัดลายมือ ฟอนต์เราเจอฟอนต์ละฟอนต์คัดลายมือนี่ก็คลิกไปเลย คลิกไปเลย อยู่ตรงนี้ เราก็ขยายนิดนึง เราก็เอาตัวเนี้ยที่เราตะเกียก๊อปวาง คัดลอกมาวางตรงตัวนี้ นี่มาละเราก็เอานี้ทิ้งไป มาละเด็กชายยินดี สีสดใสแล้วก็ ขยายไป แล้วก็ลากขึ้นไป เด็กชายยินดีสีสดใส ขยายให้มัน เต็มได้เลย ขยายไปอีกเท่าที่เราต้องการ ให้ตรงกับเส้น เสร็จแล้วเราก็ บรรทัดต่อไปแล้วก็ ปรับวาง ลากลงมา ขยับตามที่เรา ต้องการ แล้วก็บรรทัดต่อไปก็คลิกตรงคำสำเนาตรงนี้แล้วก็ขยับลงมา เองได้เลยนะคะ แบบนี้แบบนี้ ขยับลงมาได้เองเลย ถ้าไม่ตรงเราขยับของเราเองได้ แบบนี้ลองไปทำกันดูนะเพื่อนๆ